โอเคเรียบร้อยครับ
เอา ถือว่าตอนนี้เราร่างเราร่างภาพไว้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้ขั้นตอนการลงน้ำหนักเนี่ยก็คือ เราดูน้ำหนัก แยกให้ออกก่อนว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่ากันไหม ในห้าใบเนี้ย ไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้น ต้องดูว่าใบไหนอ่อนสุดนะยกตัวอย่างเช่นใบใบของแสงโสมเนี่ย มันอ่อนใช่ไหมแต่ว่าเราอย่าไปงงเรื่องของฉลากว่ามันมีสีรายละเอียดของตัวอักษรของอะไรพวกนี้ เราไม่ต้องสนใจก่อนเรามาดูน้ำหนักสีผิวของขวดอะ มันใสใช่ป่ะ นะมันใสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนให้มันทำไมให้มันรู้สึกว่าใส อ่า อันดับแรกก็คือ เราจะเห็นว่ามันมีทั้งเงาที่เป็นลายของกระเบื้องอะไรทะลุอยู่ด้านหลังใช่ป่ะ เราลงไปเลยเราลงไปก่อนเลยแบบ ลงให้ทั่วไปก่อนแต่ลงแบบเบาๆนะลงแบบเบาๆ เธอไม่ต้องไปกังวลนะว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนเราลงวันแบนไปก่อน แต่ว่าอย่าให้ดำนะตรงเนี้ยขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเกลี่ยไปก่อน เกลี่ยเบาๆไปก่อนนะ เหมือนกับเราลงน้ำหนักเทาๆอ่ะลงแบบว่าให้มันแบบดู ดูเป็นน้ำหนักแบบนี้ไปก่อน เนี่ย เนี่ยมันลงอย่างเงี้ยลงอย่างเงี้ย นะเสร็จแล้วก็มาเพิ่มน้ำหนักในจุดที่เราเห็นว่ามันเป็นอะไรเห็นไหมว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นน้ำหนักที่เข้มอยู่ที่อะไรที่ขอบนะ เราก็ค่อยๆทำไม ค่อยๆเพิ่มไปตามที่เราเห็นนะเนี่ย เพิ่มน้ำหนักให้เข้มขึ้นไปตามตำแหน่งที่เราเห็น นะ ถามว่าจะให้เห็นชัดยังไงก็คือต้องทำอะไร หลีตาหลีตาลงนิดนึง นะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อน นะแล้วก็ เพิ่มไปทีละนิดนะไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าอย่าให้ดำเพราะว่ามันเป็นขวดใส นะก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปนะ รายละเอียดของฉลากอะไรเนี่ย <coughs> ถ้าเห็นว่าเป็น มีรายละเอียดเป็นสติกเกอร์เนี่ยเราก็ทำไมเราก็เว้นไว้ แล้วเราค่อยใส่ทีหลัง นะใส่ทีหลัง มันจะมีสแตมป์อะอากรสแตมป์ตรงนี้เห็นไหม อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเข้มนิดนึง ที่คอขวดตรงเนี้ย เราก็ค่อยๆเพิ่มไป นะตรงนี้เป็นรอยเป็นรอยของอะไร เงาของอะไร ของกระเบื้อง ของเส้นกระเบื้องอ่ะด้านหลังอ่ะ นะเราก็ใส่ใส่เข้าไป <coughs> การเกลี่ยน้ำหนักนี่อย่าลืมนะใช้อะไร <coughs> ใช้ด้านข้าง ใช้ด้านข้าง นะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ดูดู เนี่ยตรงนี้ก็จะมีส่วนของอะไร ลายกระเบื้องเหมือนกันลายกระเบื้อง มุมที่ครูนั่งนั่งดูรายละเอียดเนี่ยกับมุมที่เธอยืนเธอจะไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เหมือนกัน นะแต่ถ้าใครมายืนด้านหลังครูนี่ก็จะเห็นน้ำหนักแบบนี้เลย นะมามาดูข้างหลังก็ได้มันจะได้ชัดหน่อย เนี่ยเห็นไหม นะ แต่ตรงนี้ก็จะ จะมีน้ำหนักที่ที่เป็นขอบขอบอะที่เป็น ขอบของวัตถุอะ แต่ข้างในนี้ก็ตรงไหนที่เราเห็นมันใสๆอะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปทำไมไม่ต้องไปใส่น้ำหนักเราก็ปล่อยไว้ ปล่อยตามน้ำหนักแรกที่เราลงไปอะ อ่าเป็นส่วนฉลากนี่ก็ อาจจะใส่คร่าวๆไว้ก่อนน้ำเป็นน้ำหนักรวมๆไว้ก่อน แต่ความจริงแล้วมันก็ต้องเก็บรายละเอียดนะถ้าว่าจะเอาไว้แบบเหมือนเป๊ะนะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็จะมีจะมีน้ำหนักนิดนึงที่ขอบ
อืม อืม เพื่ออะไร ดูไปดีๆกันขึ้นจน อืม น้ำหนัก
ตรงนี้ตรงนี้มีมีน้ำหนักใช่ป่ะตรงนี้ แสง เงาที่ตกกระทบมาจากขวดสีเขียวอ่ะมันเข้ามาอยู่ในขวดนี้ด้วยตรงเนี้ย นะก็ใส่ ใส่ให้เข้มเข้าไปนิดนึง ตรงนี้ก็มีน้ำหนักนิดนึง เนี่ยก็เพิ่มเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆตรงไหนที่เราเห็นเป็น <coughs> เป็นน้ำหนักเข้มเราก็ค่อยๆเพิ่มไป ตรงไหนใส่เราก็เว้นน้ำหนักไว้
มอง
ทีนี้ก็มา <coughs> มาที่ฉลากแล้ว เนี่ยน้ำหนักในฉลากเราก็ลงน้ำหนักคร่าวๆไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดนะ ลงไว้ก่อนว่าเออฉลากมันอยู่ลักษณะ นะสัดส่วนเป็นยังไงโครงสร้างเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นฉลาก เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงฉลากนี้ เรามาดูน้ำหนักในขวดก่อนนะตรงนี้ก็จะเป็นรอยอะไร ถ้าข้างนอกก็จะเป็นรอยกระเบื้องใช่ไหมรอยเส้นกระเบื้องเนี่ยอยู่งี้ใช่ป่ะ อ่าเนี่ยมันอยู่เงี้ยแต่จริงๆแล้ว น้ำหนักที่ที่เรามองทะลุ ขวดไปเนี่ย เราจะไม่เห็นเป็นเส้นตรงนึกออกไหมเพราะว่ามันมีความหักเหของของวัตถุที่เป็นแก้วอ่ะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบ เบลอๆไม่ค่อยชัดอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย แต่ความจริงแล้วก็คือเส้นกระเบื้องอ่ะแหละ เราก็ต้องเขียนให้มันเบลอด้วยนะไม่ใช่ว่าไปเขียนแบบตัดเส้นแบบว่า มันดูเหมือนแก้วร้าวแก้วแตกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เราเห็นน้ำหนักไงเราก็พยายามเกลี่ยน้ำหนักให้มันทำไมให้มันเหมือนจริงตามที่เราเห็นนะ
เย็น
เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ส่วนไหนที่เห็นว่าว่าเป็นแสงหรือว่าเป็นน้ำหนักอ่อนอ่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วปล่อยไว้เลยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วปล่อยไว้เนี่ย เนี่ย นะเป็นน้ำหนักเดียวกันเลยเห็นไหมอืม ส่วนตรงไหนที่ที่เห็นเป็นแสงเป็นอะไรเราก็ทำไปตามที่เราเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ยางลบปาดให้เป็นแสงได้ทีหลังนะ ตรงนี้เป็นก้นขวดแล้ว ที่ก้นมันก็จะมีแสงอยู่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ยางลบลบ ตรงนี้ก็จะเข้มเพราะว่าเป็นเป็นเป็นส่วนของพื้น นะของก้นขวดอ่ะตรงนี้ก็จะเข้มหน่อย เนี่ยก็เพิ่มเพิ่มน้ำหนักไป เพิ่มน้ำหนักไป ส่วนที่เป็นแสงเว้นไว้เนี่ยตรงนี้มีมีแสงข้างล่างมีแสงอยู่นิดนึงเราก็เว้นไว้เว้นขาวไว้ นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ยางลบมาลบอีกทีนึง เนี่ย ยกตัวอย่าง ครูไม่มีครูจะไม่ได้ตัดเส้นเลยใช่ป่ะเพราะว่าถ้าตัดเส้นมันจะทำไม
ดูทื่อ
มันจะแข็งนะมันจะแข็งเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่น้ำหนักที่เราเห็นด้วยว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อน นะเหมือนตรงเนี้ยข้างนี้มันเข้มใช่ไหมเราก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักที่ขอบเนี่ยไปอีกนิดนึง เพื่อเพื่อทำให้ฟอร์มมันทำไมฟอร์มมันทำไมชัดขึ้นใช่ไหม ให้ฟอร์มของขวดเนี่ยมันชัดขึ้นนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ก็มีอยู่นิดนึงนะก็ เนี่ย <coughs> เนี่ยมันก็จะเริ่มดูแล้วทำไม ดูมีปริมาตรมากขึ้นแล้วก็ดูกลมมากขึ้นนะ ส่วนของน้ำหนักของฉลากแล้วนี่ก็ค่อยค่อยเพิ่มไปถ้าตรงไหนที่เราเห็นว่ามันเข้ม นะ แล้วก็ค่อยค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ส่วนไหนที่เป็นแสงก็ไม่ต้องไป ไปเน้นมากก็ปล่อยเบาๆไว้ส่วนที่เป็นเงาก็ไปไปเพิ่มน้ำหนักนิดนึง เนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของของ ของปากขวดละ นะรายละเอียดของปากขวดละ
ตรงนี้ตรงนี้
มันไม่คุย
ตรงนี้ตรงนี้
ก็เห็น ไม่
เนี่ยพอใส่ใส่เส้นนี้เข้าไปมันก็จะกลายเป็นปากขวดขึ้นมาทันทีนะ
ของเวียนหัว
ทำไมหนาวเหรอ ปิดก็ได้ไปนะปิดปิดก่อนไปปิดไปสับอันนั้นลง
ปุ๊บร้อนเลย
นั่นแหละ
มายืนหน้านี่
ต้องเลือกต้องเลือกอะไรระหว่าง หนาวกับร้อนจะเอาอะไร
หนาวค่ะ
เดี๋ยวร้อนเกิน
อืมแอร์มันลงตรงนี้พอดีอะ
ใช่
ยืนตรงนี้ให้จานนะครับ
ร้อน
หมายถึงใจ
ทำไมหนาวเหรอ ปิดก็ได้ไปนะปิดปิดก่อนไปปิดไปสับอันนั้นลงนั่นแหละ
ปิดปุ๊บร้อนเลย
มายืนหน้านี่หนาวค่ะเดี๋ยวร้อนเกินใช่
ต้องเลือกต้องเลือกอะไรระหว่าง หนาวกับร้อนจะเอาอะไรอืมแอร์มันลงตรงนี้พอดีอะ
ยืนตรงนี้ให้จานนะครับหมายถึงใจ
ร้อน
ทำไมหนาวเหรอ ปิดก็ได้ไปนะปิดปิดก่อนไปปิดไปสับอันนั้นลงนั่นแหละ
ปิดปุ๊บร้อนเลย
มายืนหน้านี่หนาวค่ะเดี๋ยวร้อนเกินใช่
ต้องเลือกต้องเลือกอะไรระหว่าง หนาวกับร้อนจะเอาอะไรอืมแอร์มันลงตรงนี้พอดีอะ
ยืนตรงนี้ให้จานนะครับหมายถึงใจ
ร้อน
ทำไมหนาวเหรอ
ถึงไปที่เขา
นี่อะไรอะไร
ที่ไปไม่เหรอไม่ใช่ ไม่รู้
คนคนลุกหนาวคน
เนี่ยประมาณเนี้ย พอพอจะเข้าใจไหม เดี๋ยวเดี๋ยวยังลบปาดให้ส่วนที่เป็นแสงข้างล่างมันที่พื้นจะมีแสงเห็นไหมที่ตรงนี้ตรงนี้ อ่าเราก็ใช้วิธีการเอายางลบลบทำแสงนิดนึง เพราะมันเป็นไฮไลท์เลยตรงเนี้ยเป็นแสงเป็นแสงจัดอ่ะก็คือแสงขาวเลยอ่ะ แต่ตอนแรกครูไม่ได้เว้นไว้ไงนะ เนี่ยข้างล่างนี่ก็จะมีแสงนิดนึงตรงนี้ก็จะมีนิดนึง แต่ถ้าเกิดใช้ยางลบไฟฟ้าก็คือจี้ ที่ว่าหมุนหมุนรู้ใช่ไหม อ่าจี้จี้ได้ตามที่ว่าเราต้องการจะนั่นเลยว่ารายละเอียดของแสงอะ
ตอนเด็ก
ตรงนี้เป็นแสง
เหมือนเลยเว้ย
เนี่ยพอลบพอลบปั๊บมันก็จะเป็นน้ำหนักที่ที่ดูใสมากขึ้นมันจะดูเหมือนจริงมากจริงมากมากขึ้น
แล้วมือมันเล่นด้วยอะไร
นะ
คือไปดูแล้วตัดตะขับคุก ถือทีมันกันดิ้นไหว
ตรงนี้ก็
เองก็เอา
นิดนึง
เดี๋ยว
ยางลบมันใหญ่มันมันลบรายละเอียดแบบเป็นจุดๆไม่ได้นะ
ไม่เคยนอนออกมาเนี่ย อยากลุก แต่หัวมันแค่นี้หัว แค่นี้ เครื่องมันแต่หัวมันแค่นี้ ไม่เพื่อ
เนี่ย ก็ นะก็มีแค่นี้ที่เหลือในส่วนของฉลากของอะไรเราก็เห็นยังไงเราก็ใส่เป็นตัวหนังสือเข้าไป นะ ส่วนน้ำหนักของ
บอกคนแรกนี่อย่างเดียวเท่านั้นเลย
อ่าสมมติว่าขวดใบนี้นะ
ไอ้ฉัน
แต่ไม่รู้เรื่องไม่ไป
ต้องเริ่มจากน้ำหนักที่ทำไม ที่เข้มกว่านี้ถูกไหม นะ
ใช่
นะระบายแบนๆไปก่อนนะระบายแบนๆไปก่อนเหมือนที่บอกหลักการเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าน้ำหนักมือต้องทำไม น้ำหนักมือก็ต้องหนักขึ้นนะหนักขึ้น
ขึ้นเลย แต่มือมันเลยนะ เป็นหูด้วย
ให้เป็นวิญญาณ
ว่าอะไรว่าอะไร เออว่าอะไร
ไม่ใช่ ตอนนี้เคยบอกคุณแปลเองกัน
ขวดนี้มันจะลงน้ำหนักง่ายนิดนึงเพราะว่ามันเข้มไง นะ
ขวดนี้ร่วงนะครับขวดนี้
เนี่ยตรงไหนตรงไหนเข้มก็ลงน้ำหนักรวมๆไปก่อนเลย นะให้มันมีความแตกต่างระหว่างเข้มกับอ่อนเห็นป่ะ
มันก็เหมือน
อ่า
อืม
แต่ว่าต้องดูต้องดูรูป
บัตรลดราคาห้าสิบบาทมี
ต้องดู รูปทรงของไอ้น้ำหนักที่เราลงไปด้วยนะ ว่ามันอยู่ยังไงอ่ะ
เก็บเรียน
ข้างในมันก็จะมีรายละเอียดในความเข้มนี้ก็จะมีรายละเอียดอีก ที่ที่ที่ก้นขวดก็จะทำไมเข้มใช่ไหม ตรงนี้ก็เน้นให้ดำไปเลย จุดที่ต้องการเน้นก็อาจจะใช้อะไรใช้ปลายดินสอเลยนะไม่ได้ไม่ใช้ด้านข้างแล้ว
มันดึงมันดึงไป ติด ไป
โอเค
ตรงนี้จะดำเลยน้ำหนักเข้มเลยตรงนี้ ที่ก้นมันเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวค่อยใช้ยางลบๆออกนิดนึงเพราะมันเป็นแสงอยู่ในเนี้ย ตรงนี้ก็มีน้ำหนักนิดหน่อยเพิ่มเข้าไป
ดูดูเราไม่เจอ
เรียนภาษาไทย
สอง
ดังเป็ด
ไอ้โอ้
ตรงนี้ดำเลยตรงนี้ ที่คอมันเนี่ยที่ฉลากที่ขาดอะ ตรงนี้ก็ดำ
ไม่รู้จะโดนแสงแดดแล้วทำให้ขาวแต่ก็ดำ จนจับโทรศัพท์หลังสอง สองสอง บอกเขาก็บอก
บางคืนก็แสงแดด
ลองกดดู เอาบอกเลย ตาใหญ่
ดูรถขูด
ตากล้องอย่าเพิ่งหลับนะ
จะวูบแล้วครับ
มาจะตื่นแน่วิ่งเลย
เนี่ยประมาณเนี้ย เอาเดี๋ยวลงมือเลย น้ำหนักมันจะแตกต่างเห็นป่ะ นี่ใสนี่เข้มใช่ป่ะ อ่าแล้วพอใบนี้ก็ทำไม ก็ต้องเข้มกว่านี้อีกถูกไหมอ่าก็คือต้องลงแบบน้ำหนักแรกก็คือต้องทำไมเกือบดำอ่ะ อ่าแต่ถ้าใบนี้ก็คือดันเลย อ่า ใบนี้ก็ก็ประมาณที่ครูให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้ เห็นไหม นะ อ่ะลงมือ